ฝันเห็นของสงวนของผู้หญิงแบบไม่มีขน ฝันเห็นของสงวนของผู้หญิงแบบไม่มีขนทำนายว่า ช่วงนี้อะไรที่หวังไว้ยังไม่สมหวัง จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่จะมีความโชคดีแบบไม่คาดฝันเข้ามา สำหรับการงาน ช่วงนี้ให้ระวังคำพูดของตนเอง อาจทำให้ผิดใจกับเพื่อนร่วมงานได้ค่ะ การเงิน จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณโดยที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ อาจจะทำให้คุณลำบากใจ แต่ไม่นานคุณจะได้รับลาภลอยแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ความรัก คนโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจที่อยู่ห่างไกลออกไป อาจจะเป็นรักแท้ที่คุณตามหาอยู่ เขาคนนั้นจะเป็นคนอบอุ่น และมีความหวังดีให้กับคุณ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษจากคนรักของคุณ คุณจะรู้สึกอบอุ่น สบายใจ และปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนที่คุณรัก ขอให้รักษาความสัมพันธ์แบบนี้ให้ดีนะคะ เลขนำโชค หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ